ดรชาญวิทย์ผลชีวิน หรือที่คนในวงการฟุตบอลรู้จักกันดีในชื่อ โค้ชหรั่ง ถือเป็นบุคคลสำคัญที่มีเรื่องราวอาชีพที่น่าสนใจ และเต็มไปด้วยเกียรติประวัติในวงการฟุตบอลไทยมาอย่างยาวนานค่ะ เรื่องราวชีวิตของเขาสะท้อนถึงการเติบโตจากครูพละศึกษา สู่โค้ชระดับเอเชีย และนักการเมือง หรือผู้บริหารค่ะ จุดเริ่มต้นจากครูพละศึกษา สู่โค้ชยอดเยี่ยมแห่งเอเชีย ปรัชญาการเรียน การเล่น โค้ชหรั่งมีจุดเริ่มต้นจากการเป็นครูพละศึกษาและนักฟุตบอลอาชีพ ที่เคยเล่นให้กับสโมสรราชประชา และติดทีมชาติ เขามีปรัชญาที่น่าสนใจว่า ตอนเรียนไม่ต้องเอาเกียรตินิยม แต่ตอนทำงานต้องได้เกียรตินิยม เขาเลือกที่จะทุ่มเทให้กับการเล่นและการสอนฟุตบอลในช่วงต้นของชีวิต พร้อมกับประคองการเรียน จนกระทั่งคว้าปริญญาเอกสาขารัฐประศาสนศาสตร์ในภายหลัง ความสำเร็จกับธนาคารกสิกรไทย ความรุ่งโรจน์ที่สุดในฐานะโค้ชสโมสร คือการคุมทีมธนาคารกสิกรไทยในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ซึ่งเป็นยุคทองของสโมสรไทยอย่างแท้จริงค่ะ เขาพาทีมคว้าแชมป์ เอ เอฟ ซี Champions League หรือ Asian Champ Club ถึงสองสมัยติดต่อกันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ และ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ซึ่งยังไม่มีสโมสรไทยใดทำได้อีกเลยจนถึงปัจจุบันค่ะ จากผลงานนี้ทำให้เขาได้รับรางวัลอันทรงเกียรติคือ โค้ชยอดเยี่ยมแห่งเอเชีย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ นับเป็นเกียรติสูงสุดในชีวิตการเป็นโค้ช ความสำเร็จกับทีมชาติไทย ในฐานะหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยชุดใหญ่และชุดเยาวชน เขาพาทีมคว้าแชมป์สำคัญหลายรายการ รวมถึง แชมป์ซีเกมส์ปี สองพันห้า แชมป์คิงส์คัพปี สองพันหก และ สองพันเจ็ด เหตุการณ์ที่ถูกจดจำ การ walk out ใน เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup สองพันเจ็ด หนึ่งในเหตุการณ์ที่แฟนบอลยังจดจำได้ดีคือ การคุมทีมชาติไทยในศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียน นัดชิงชนะเลิศกับสิงคโปร์ ในการแข่งขันนัดแรกที่สิงคโปร์ ไทยแพ้ไป สองต่อหนึ่ง และมีประเด็นเรื่องการตัดสินที่เป็นที่ถกเถียง ในนัดที่สองที่ประเทศไทย เมื่อทีมชาติไทยถูกผู้ตัดสินชาวอินเดีย เป่าจุดโทษให้สิงคโปร์ ซึ่งถูกมองว่าเป็นการตัดสินที่ค้านสายตา โค้ชหรั่งได้สั่งให้ลูกทีม walk out ออกจากสนาม เพื่อประท้วงการตัดสินดังกล่าว แม้จะมีการประท้วง แต่ภายหลังทีมชาติไทยตัดสินใจกลับมาแข่งขันต่อ เพื่อหลีกเลี่ยงบทลงโทษที่รุนแรงกว่าเดิม และสุดท้ายก็ทำได้เพียงรองชนะเลิศ แต่เหตุการณ์นี้ก็กลายเป็นภาพจำที่แสดงถึงความไม่ยอมต่อความไม่เป็นธรรมในสายตาแฟนบอลไทยค่ะ การเปลี่ยนบทบาทสู่ผู้บริหารและนักการเมือง หลังจากประสบความสำเร็จในฐานะโค้ช ดรชาญวิทย์ผลชีวิน ได้รับการทาบทามให้ขึ้นมาทำงานด้านบริหารในกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา โดยดำรงตำแหน่งสำคัญ เช่น ผู้ตรวจราชการกระทรวง ต่อมาท่านได้ก้าวเข้าสู่สนามการเมือง โดยได้รับแต่งตั้งเป็นสมาชิกสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ หรือ สปท และต่อมาเป็นสมาชิกวุฒิสภา หรือ สว โดยใช้ประสบการณ์ด้านกีฬา และวิสัยทัศน์ที่มุ่งเน้นปรัชญากีฬาสร้างคนคนสร้างชาติ มาขับเคลื่อนนโยบายสาธารณะต่อไป เรื่องราวของโค้ชหรั่ง จึงเป็นบทพิสูจน์ของการเติบโตในสายอาชีพที่เริ่มจากความรักในกีฬา จนนำไปสู่ความสำเร็จสูงสุดในระดับสโมสรเอเชีย และบทบาททางการเมืองที่สำคัญค่ะ คุณสามารถรับชมวิดีโอเกี่ยวกับการคว้าแชมป์คิงส์คัพของทีมชาติไทย ภายใต้การคุมทีมของโค้ชหรั่งได้ที่นี่ ย้อนวันวานตำนานคิงส์คัพ ชาญวิทย์ผลชีวิน วิดีโอนี้จะพาคุณย้อนกลับไปในช่วงที่โค้ชหรั่งพาทีมชาติไทย คว้าแชมป์คิงส์คัพ ซึ่งเป็นหนึ่งในผลงานสำคัญในระดับชาติของเขาค่ะ